โอเคครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่กับนะครับไอไม่ตึงนะเป็น ที่ผมจะมารีวิวโกโจนะครับแต่ไม่ใช่ map สนามรบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกครับ ช่วงนี้ผมเป็นอะไรไม่รู้ครับผมติด map ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก และผมจะมารีวิวโกโจแล้วทำไมผมท่าเป็นอย่างนี้ นี่นะนี่นะ นี่โกโจ ถ้ามันต่อสู้มาเกิดเตรียมต่อสู้มา <coughs> skill แรกนะครับ อันนี้คือเอ้ยคืออะไรอะ เฮ้ยนอน เฮ้ยเสียงอะผมชอบเสียงมันว่ะ อันนี้คือผมแบบ ไม่ได้ทดลองเล่นนะผมมารีวิวผมมาอัดคลิปเลย ผมก็อยากอ่ะอุ้ยอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้เซิร์ฟฟรีครับ อืมมา skill สองคน อุ้ยอันนี้ลูกสีฟ้าอันนี้ลูกสีแดงเอามารวมกันเหรอ ก็ กลายเป็นสีม่วงโอ้ย ทำไมมาอลังการสนามรบมันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าทุกคน มาและไปกันต่อกับ skill ที่สาม กดกด มา skill ที่สามมันจะเป็นอะไร เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยอะไรกันเป็นคนเฮ้ยเราลอยเหรอทุกคนเราลอย อะไรไม่รู้ แต่ที่รู้ๆตอนนี้คือโหดมาก โอ้โหโอ้โห ท่า ulti แน่เลยไม่ใช่ ulti skill สุดท้ายแน่นอน อะไรผมขังอ๋อมา เมื่อกี้คืออะไรเมื่อกี้คืออะไร มา ทุกคน skill ulti skill ulti จะตึงขนาดไหนมาทุกคนมาดูกัน โอ้ย skill ulti คน skill ulti อะไรอะ สีม่วง โอ้ยโอ้ย คือ โห จอสั่นหมดเลยผมก็ ไม่ค่อยอลังการเท่าไหร่นะ ผมคิดว่านะลองใช้ใหม่ดูดิ ผมว่าไม่ค่อยอลังการ นะ เฮ้ย อืม ผมว่า skill ไม่ค่อยอลังการเท่าไหร่นะทุกคน นะผมชอบตอนท้ายมันมันเหมือนกีตาร์บู๊เนี่ยมันเหมือนกีตาร์บู๊ถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวผม ทิ้งชื่อ map ไว้ในใต้คอมเมนต์ แต่ผมชอบท่าหนึ่งมากกว่าผมว่าไม่มีใครดูคลิปผมแน่นอน นี่ครับก็คือ skill แรกของผมที่ผมชอบนะครับ skill แรกนะครับ มันคือเสียงนะครับ ผมชอบนะ มาผมให้ฟังเสียงใหม่
そうかもな。順点と反転、それぞれの無限を衝突させることで生成される仮想の質量をし出す。挙式紫。
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับบ๊ายบายไปถึงคลิปหน้า